จากคุณสิ่งแรกก็คือลูกนะคะ ปรึกษาหน่อยค่ะ มีประจำเดือนมาสิบวันแล้วมาเยอะด้วย เวียนหัวคลื่นไส้ เราฝังเข็มแต่เข็มจะหมดอายุเดือนมกราแล้วค่ะ เป็นอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะฮะเข็มเนี่ยมัน นะเขาคำนวณไปงั้นนะนะว่ามันจะหมดอายุตอนนั้นตอนนี้ฝังเข็มเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราฝังแล้วมันสบายไหม นะถ้าฝังแล้วมันสบายมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องไปกังวลนะไม่ต้องไปกังวลหรอกอายุเขาก็ประมาณคร่าวๆนะ มันไม่ค่อยหมดอายุง่ายๆหรอกนะเขาก็เผื่อๆไว้อยู่ แล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลมาก ในเรื่องของเข็ม นะเข็มที่ฝังไป นะก็ทำได้ทำเท่าที่เราสบาย นะตรงไหนที่ถ้าทำแล้วสบายไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าทำแล้วไม่สบายมันก็ไม่ถูกกัน เราก็ไม่ต้องใช้วิธีนั้น นะก็ตรวจสอบดูนะเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหนก็ปรับดูนะแล้วก็เพิ่มอริยศีลขึ้นไป นะ ปรับ เรื่องสมดุลร้อนเย็นก็ดูอาหารสมุนไพร วิธีการใดๆใช้อะไรแล้วสบายเบากายมีกำลังก็ใช้ นะสนใจนะก็เพิ่มอริยศีลให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักนะฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์ นะก็มันจะจะช่วยได้ดีมากเลยปรับสมดุลได้ทุกอย่างก็จะเบาลง นะ ส่วนเรื่องการฝังเข็มหรือวิธีการใดๆนั้นถ้าทำอะไรแล้วสบายอันนั้นเป็นประโยชน์ถ้าทำแล้วไม่สบายอันนั้นเป็นโทษแล้วก็ หยุดไปนะลดละเลิกไปในส่วนที่เป็นโทษแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรา นะ อ้าวเชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ